ค่าไตเป็นเรื่องของการคำนวณนะคะ ค่าไตเป็นในเรื่องของการคำนวณ รินให้ทุกท่านดูสูตรการคำนวณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ค่า GFR ค่ะ เกิดจากการคำนวณที่มันเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานของแต่ละโรงพยาบาลแต่ละภูมิภาคนะคะ แต่โดยรวมมันก็จะเฉลี่ยประมาณนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่แปรผันตรงกับค่า GFR ก็คือค่า CR นะคะ CR ก็คือ creatinine อายุแล้วก็เพศนะคะ แล้วก็เชื้อชาติด้วยบางส่วน ซึ่งการคำนวณเนี่ยจะไม่ได้แหวกแนวอะไรไปกว่าค่าที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเอาสไลด์มาจากที่เขาเรียกว่ามีเรียนอะเนาะเวลาที่คุณหมอหรือนักศึกษาแพทย์เรียนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการคำนวณอย่างนี้ แต่ด้วยความที่ง่ายสมัยนี้แล้วเขาก็เข้าเครื่องแล้วก็เอาสูตรเข้าไปเลยใช่ไหมคะ ประเด็นก็คือว่าอะไรคือตัวแปรบ้าง ครีเอตินีนค่ะ ค่าของเสียที่เกิดขึ้นนะคะ อายุค่ะ แล้วก็เพศ ดังนั้นเองเนี่ยด้วยครีเอตินีนเท่ากันแต่อายุไม่เท่ากัน ก็อาจจะส่งผลให้ค่าไตแตกต่างกันด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ค่าไตพุ่งขึ้นก็คือค่า GFR ยังไงก็ตามเราจะต้องทำให้ค่าครีเอตินีนลดลงค่ะ เพราะอีก 2 ตัวเป็นตัวแปรคงที่ที่เราไม่สามารถเปลี่ยนได้ คุณเปลี่ยนอายุได้ไหมคะ เปลี่ยนไม่ได้นะ คุณเปลี่ยนเพศได้ไหมคะ เปลี่ยนไม่ได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นมีเพียงค่าเดียวค่ะ ที่จะส่งผลต่อการคำนวณค่าไตของคุณนะคะ ก็คือครีเอตินีนค่ะนะคะ ดังนั้นครีเอตินีนค่าปกติทั่วไปนะคะ จะคุมอยู่ที่ต่ำกว่า 1.2 ต่ำกว่า 1.2 นะคะ ต่ำกว่า 1.2 ต่ำกว่า 1.2 นะคะมาดูกัน average คือค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ต่ำกว่า 1.2 นะคะ แต่ผู้หญิงผู้ชายก็จะคุมที่แตกต่างกันอีกนะคะ ก็จะคุมที่แตกต่างกันอีกแล้วก็ตัวโดยรวมตัวอื่นๆนะคะ จะเป็นเรื่องการเอามาดูเข้าประกอบกันนะคะ อย่างเช่น BUN เนี่ย 10 ถึง 20 นะคะค่า GFR เป็นการคำนวณจากครีเอตินีนเนาะ แล้วก็มีค่าความดันค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วความดันหัวใจนะคะ ความดันไต ความดันหัวใจ ความดันไตหัวใจ ไตความดันนะคะ คือเรื่องเดียวกัน คือเรื่องเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่รู้ค่าเลือดของตัวเองจะทำให้เราไม่วิตกกังวลจนเกินไปนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะรู้ว่าเราจะต้องควบคุมอะไรต่อไปยังไงอันนี้สำคัญมากนะ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่ารินย้ำทุกครั้งที่มีโอกาสได้พูดกับท่านผู้ชมนะคะกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ คราวนี้ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าค่าไตเป็นค่าจากการคำนวณนะคะค่าไตเป็นค่าจากการคำนวณโดยที่ตัวที่ส่งผลหลักๆเลยก็คือค่าครีเอตินีนนะคะหรือในตัวของใบตรวจผลจะเรียกว่า CR นะคะจะเรียกว่าตัว CR ลองดูนะคะในตารางนี้จะเป็นตารางที่บ่งบอกว่าระยะไต อยู่ที่ช่วงเท่าไหร่นะคะระยะ3จะมีค่า GFR อยู่ในช่วงเท่าไหร่บ้างนะคะโดยที่ฝั่งซ้ายสุดของหน้าจอนะคะที่เขียนว่า CR 1.2 CR 1.8 CR 3.6 เห็นไหมคะ ตัวนี้คือค่าครีเอตินีนค่ะถ้าคุณนะคะตรวจมาแล้วเจอค่าครีเอตินีน 1.2 หรือน้อยลงไปน้อยลงกว่า 1.2 นะคะค่าไตคุณก็อาจจะคำนวณออกมาได้อยู่ในระยะที่1หรือ2ก็ตาม1หรือ2ก็ตามถูกไหมคะ ก็ขึ้นอยู่กับอายุและขึ้นอยู่กับเพศคุณอีก แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีค่าครีเอตินีน 1.3 1.4 1.5 1.6 1.7 1.8 หมายความว่าพอคำนวณออกมาแล้วค่ะค่า ครีเอตินีนประมาณนี้นะคะจะตกอยู่ในช่วงค่าไต อยู่ในช่วงที่ต่ำกว่า 90 หรือเขาเรียกว่า30 จนถึง 90 ได้เลยทีเดียวก็คือไม่อยู่ระยะ 2 ก็ระยะ 3 เนี่ยแหละขึ้นอยู่กับการคำนวณอีกทีนึงของเรื่องอายุ แล้วก็เรื่องเพศนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ค่ะตรวจมาแล้วค่า CR นะคะหรือค่าไตในช่วงเริ่มต้นเนี่ยที่เวลาคุณหมอตรวจมาเบื้องต้นเนี่ยจะตรวจเจอค่า CR แล้วเอามาคำนวณอีกทีนึงบางคลินิกก็อาจจะให้แต่ค่า CR มาแล้วเราเอาไปคำนวณได้ตามเว็บก็มีนะคะตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าค่าครีเอตินีนสูงกว่า 1.8 เริ่มแล้วค่ะตรงเนี้ยจะคำนวณออกมานะคะไตคุณจะตกอยู่ในระยะ 3 ระยะ 4 แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณเกิน 3.6 แน่นอนค่ะคุณกำลังล้ำไปสู่ระยะ 4 และระยะ 5 ซึ่งเป็นระยะที่จะต้องควบคุมอะไรทุกอย่างเนี่ยซีเรียสขึ้นนะคะซีเรียสขึ้น คือเราอาจจะต้องปรับพฤติกรรมแบบ 360 องศาเลยทีเดียวไม่งั้นเราก็เอาไม่ทันเหมือนกันนะคะดังนั้นสิ่งที่วันนี้รินอยากจะฝากให้ทุกคนได้ดูนะคะได้ดูใบตรวจเลือดของตัวเองนะคะก็คือเราจะต้องรู้เลยค่ะว่าเราจะต้องทำให้ค่าครีเอตินีนเป็นยังไงคะ ลดลงค่ะ ทำให้ค่าครีเอตินีนเป็นไงคะ ลดลงค่ะค่า CR ยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะค่า CR ยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะสุดยอดมากเลยค่ะถ้าสมมุติว่าทุกท่านนะคะรู้แบบนี้เราจะสามารถ ดูตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะนะคะสามารถที่จะเอามาปรับพฤติกรรมของเราได้นะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ